เดี๋ยวตอนนี้ลูกค้ามาแล้วนะ เดี๋ยวไปไหว้เจ้าที่แล้วกันนะ14ไง14ก็เป็น9 9กับ5ไง
เขาใช้9กับ9เขาอ่ะ
จะใช้9กับ9
ใช่
ขาดอีกดอกนะ
ก็เป็น 18 ดิขาดอีก4ดิ
ขาดอีก 5 ขาดอีก4เนี่ย
เออ
ได้
โอ้บอดที่นี่นี่ ฮะ
ได้ไหมติดไหม
ติดอันนึงได้เนี่ย
มาเดี๋ยวจัดการให้
เดี๋ยวจิ้มนี่ก็ได้เดี๋ยวจิ้มนี่ก็ได้
เอาไฟน้ำสีดำจุดไม่ก็ได้ตัว
ไอ้มีไฟบอก
เดี๋ ยวไฟเช็คแป๊บนึง
พี่ดาว9ดอกนะอาม9ดอก
สีแดงจะเป็นอ๋อนะอ๋อเพื่อนพี่ต่ายพ่อมาฝั่งนี้ฝั่งนี้ครับ ก็ ใหญ่สุดซ้ายมือเป็นเจ้าที่ขวามือก็จะเป็นตายายอันนี้ก็คือแล้วแต่ว่าตัวเองจะใช้กี่ดอก
เขาใช้9หมด
เอา9ก็9
เดี๋ยวนะอันนี้เป็นของเจ้าที่เนาะ
ใช่
อันนี้เป็นตายายใช่ไหม
ใช่
ตายายใช้5
งั้นเขาก็บอกตัวเองแล้วไง
แต่เจ้าของไม่บอกเขาเนาะเขาคิดว่าแต่อันนั้นจะไม่มาเนาะ อันนั้นมาหรอ
ไม่ที่เหลือก็ วางๆแค่นั้นแหละ อันนี้ก็จะเป็นตัวแทนหมู่บ้าน <laughs> จำได้ไหมจำได้ แสดงอ๋อเป็นเพื่อนพี่ต่ายแล้วก็ที่เป็นเสื้อส้มอันนี้ก็จะเป็นน้องแอนน้องแอนที่มาออกรอบที่แล้วแล้วก็พาคุณพ่อดาวเนี่ย มาดูรถจำได้ไหมคลิปหนึ่งอ่ะวันที่ เขาเรียกว่าจองด้วยแล้วก็ รับรถด้วยพร้อมกัน เรียบร้อยอ๋อแล้วทีนี้ตัวเองก็นั่งกินกาแฟให้เรียบร้อยแล้วก็ประมาณสัก5 นาที10 นาทีเดี๋ยวเราไปที่รถถ่ายรูปแนะนำการใช้รถก็เรียบร้อย
เตรียมธูปให้เขาอีก9 ดอกเด้อเขาต้องปักหน้ารถกลับบ้าน
ได้
มีดอกไม้เห็นไหม
มีเราจัดการให้
พวงมาลัยด้วยเด้อ
ได้อันนี้ก็จะเป็นของลูกค้าพิชิตนะใกล้เสร็จละ
ส่วนที่ว่าคือไม่ได้ซื้อครับ954เนี่ย
โอ้ย
เลขของถังมันเนี่ย
ขึ้นหนาคุ้นๆเด้อ
ฮะ
ขึ้นหนาคุ้นๆแต่อยู่
คุณน้อยนะเจ้ายุทธยำน้อย
บอ
เจ้ายุทธใส่เฮ้ย
เราไปมาด
เออแม่นคุณนาป่ะเพื่อนเอกเพื่อนเอก
แต่ แต่ก่อนที่วิ่งรถไหมฮะใช่ไหม
ใช่รถบัสครับ
อ๋อตอนนี้ไปอยู่ไหนครับเนี่ย
อยู่บ้านครับเซเว่นอยู่ เขาเจ้าของรถเซเว่นรถของหน่อยไง
อ๋อโอ้โห รวยเลยรวยเลย
รวยด้วยครับสาธุสาธุ
ครับผมยินดีด้วยครับผม
ครับผม
ตอนแรกไม่ได้มองหน้าชัดไง
โอ้ ว่าถึงผมจำได้อยู่
ใช่ไหมโอเคครับผม
<laughs> รถบัสกันประจำ
ครับครับ เอ้าผมรู้จักกัน
บ้านเดียวกันกับเสียนนท์
โอ้ท่านอาจารย์ขอบคุณมากๆเลยครับผม
ไอ้ร่ำรวยๆกันทุกคน
เราแบบ โบนี่สำคัญมาก
ครับผมอันนี้เป็นตัว เป็นตัว เลย นี่สวย
ก็เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวถ่ายรูปนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวถ่ายรูปเดี๋ยวรอพวกแอนกินกาแฟกินอะไรก่อน เอ้ยอ๋อ <laughs> ครับ แต่ว่าพ่อแกอยู่ข้างนอกแล้วนะ
ทำไมคนนี้เขายังไม่ออกข้าวเลิกเลย
คันนี้เรียบร้อยทุกอย่างเหลือแค่นั่นอย่างเดียว
แล้วการทำงานที่ไหนต่าย
ฮะ
การทำงานอยู่ไหน
อยู่บ้านเลย
ป้าที่เลี้ยงเมียดีถูกวะ
เดี๋ยว
ฮะ ทำไมสามีฉันอยากลาออกไม่ให้ลาออก
เป็นคนขยันเป็นคนขยัน ไป
มาเชิญนะจ๊ะเชิญนะจ๊ะลูกค้ามารับแจกข้าวอยู่จ้ะ
มาถ่ายด้วยกันถ่ายด้วยกันใครจะถือกุญแจถือเลย
ถ่ายรวมนะจ๊ะได้มาเชิญนะจ๊ะทุกคนนะจ๊ะ
แยกซ้ายแยกขวาจะได้ไม่ต้องบังรถครับผม ท่านอาจารย์ขยับดอกไม้มาอีก ได้ครับผม เดี๋ยวพี่ต่ายจัดการให้
เดี๋ยวมันจะส่ง เออ เอามันเอฟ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 หัวคน
ท่านอาจารย์ขยับอะไรลูกค้า
ผู้ใดถือกุญแจก็ใส่งวดเองรถเด้อ
ขยับเข้าไปอีกท่าน โอเค โอเคเดี๋ยวมอง พ่อของพ่อเย็บมาฝั่งนี้นิดนึงโอเคโอเคนั่นแหละนั่นแหละโอเคเดี๋ยวมองกล้องนะครับมองกล้องนะครับ 1 2 ครับ
มีสภาพประสงค์ดีนะเบิ้งไฟเอา
1 2กดไลค์ครับผม
ยกโป้จ้ะยกโป้
โอเคครับ1 2ครับ1 2 1 2แป๊บนึงเอาโทรศัพท์อีกเครื่องนึงนะ ใครจะไหว้
พูดอยู่ไหนอ่ะ
ทูบ ไหนว่าตัวเองบอกว่าจะปักตอนออก หรือว่าจะเอาตอนนี้เลย
มันก็ต้องเอามาเลยก็ได้
เอาตัวเองไหว้เสร็จก่อน
เออเดี๋ยวเขาไหว้รถก่อน
กุญแจรถอยู่ใครเปิดประตูหน่อยลูก
ประตูนะเปิดประตูรถเห็นไหม
อยู่ในรถ อ๋อพามานี่ก็ได้มาเดี๋ยวนั้นให้จะได้ไม่กีด พ่อถือพ่อเอารูปไปเลยก็ได้ครับเนี่ย เก้าดอก
ไม่ได้จุดให้ใช่ไหม
เอาใส่ที่รถเต็งจะจุดเลยเนี่ย
จุด
มา
มีไฟป่ะล่ะ
ไม่เดี๋ยวเขาจะจุดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มาเรียบร้อย
เพื่อน
ข้างๆเดี๋ยว เดี๋ยวจัดการให้เดี๋ยวจัดการให้
ที่เสียบให้ด้วย
เดี๋ยวจัดการให้ มันต้องเสียบข้างๆ ได้ยัง แอนเดี๋ยวคันใหม่ไปแอนจะเพิ่งไปนะรอเสร็จรับใบเสร็จก่อน
ได้ อีกนาทีนึง
อันนี้ใครขับตัวเองขับเนี่ยโอ้แน่นอนแต่ว่า ปิดประตูนะไปก็เดี๋ยวผ่านไปผ่านมาก็เดี๋ยวค่อยมากินข้าวกัน
โอเคเพื่อน
จ้า
Thank you
จ้า
พูดแนะนำการใช้รถ
แป๊บหนึ่งเดี๋ยวพี่ต่ายเอาใบเสร็จมาให้เซ็นแป๊บหนึ่ง
จ้ะ
อันนี้คือเข้าไปคันนู้นหมดแล้วใช่ไหม
จ้ะ
แป๊บหนึ่งนะ
ได้มาแล้ว ข้างในนี่มีสูตรอีซูซุอีกไหมคะ
มีแต่มันแล้วก็มีสีแล้วก็รถเล็กทั้ง รถเล็กแล้วก็รถใหญ่ ส่วนรถเล็กแล้วก็รถน้อย
รถเล็กอะค่ะมันส่งของ
อ๋อส่งของเขาระบุไว้ไหมว่า ศูนย์ในเมืองศูนย์นอกเมือง
ศูนย์ในเมือง
อ๋อในเมืองต้อง
ถ้าศูนย์ในเมืองเข้าไปในเมืองเลยครับ
ในเมือง ในเมืองแล้วพี่เด้อจ้า
ลูกค้า ไอตัวนี้ตัวสเทล
ครับสวัสดีครับ